โอ้ยดีใจหลายดีใจ หลาย
Yes.
พ่อใหญ่โรเจอร์ดีใจได้ไปซื้อเกิบอยู่อุบลพ้อ FC
พ่อใหญ่โรเจอร์โดน FC หงำ พี่น้องพี่น้องโชคดีมื้อนี้พาพ่อใหญ่โรเจอร์มาช้อปปิ้งอยู่เซ็นทรัลอุบล
เจอคนดัง เจอคนดัง
<laughs> อันน่ะเดี๋ยวมื้อใดมื้อหนึ่งได้เข้ามาใหม่สิพาเพิ่นไปกินข้าวมันไก่อยู่หยุดมื้อใดนี่
บ่มีมือหยุด
เปิดทุกวัน
Yeah.
เย้
เออถ่ายแบบนี้สวยอ่ะ
พี่น้อง
Yes.
พี่น้องพี่น้อง นี่พ่อใหญ่โรเจอร์มาพ้อ FC อยู่อุบลจ้ะมาพ้อกันอยู่ห้าง
ดีใจดีใจดีใจ
เซ็นทรัล เนี่ยเพิ่นเชิญไปกินข้าวมันไก่อยู่จ้ะ
แม น
ร้านหยังนอร้านหยังนอ
หานพรพิพัฒน์จ้า
นี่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 
Okay. Nice, nice, nice.
โอ้ยดีใจหลายดีใจหลาย
Yes.
โอกาสยาวๆ
ฝรั่งดีใจยายมองพาไปช้อปปิ้งจ้ะพี่น้องบ่ค่อยได้ออกนอกบ้านเนาะอยู่แต่ในบ้านสอนหนังสือมื้อนี้เพิ่นเสร็จเป็นวันหยุดจ้ะคือเพิ่นบ่มีเกิบใส่เนาะเพราะว่าคู่ใหญ่ไซส์ฝรั่งน่ะอยู่แถวตลาดบ้านยายมองบ่ค่อยมีจ้ะพี่น้อง เขามีแต่ไซส์คนไทยเนาะก่อนสิกลับก็เลยพาเลาแวะกินแฮมเบอร์เกอร์ก่อนจ้ะพี่น้อง ได้กินของถูกใจเพิ่นว่าอุ้ยโดนแล้วเนาะ3 ปีกว่าแล้วบ่ได้กินจักเทื่อ กะช่วงนี้กะเมิงพ่อใหญ่เลากินไปก่อนเนาะแล้วก็ฟังยายมองเว้านำยายมองต้องตัดเสียงออกเพราะว่ามันมีเสียงแทรกซ้อนหลายจ้ะพี่น้อง แต่ว่าสิ่งที่เพิ่นดีใจที่สุดก็บ่แม่นเพิ่นได้เกิบกับ ผ้าขนหนูเพิ่นดอกที่เพิ่นดีใจที่สุดคือยายมองซื้อกระเป๋าให้ยายมองนำกระเป๋าสะพายนะเพราะว่าเพิ่นว่ายายมองบ่เคยซื้อของจักเทื่อ เวลายายมองไปไสนี่บ่ว่าสิเป็นเสื้อผ้าเป็น ของสิ่งต่างๆน่ะยายมองมักสิซื้อให้เพิ่นแล้วเพิ่นก็ถามว่าเอายายมองคือบ่ซื้อของยายมองแหน่ เสื้อผ้าก็บ่เห็นซื้อกระเป๋าก็บ่เห็นซื้ออันสะพายแต่ของที่ลูกสาวซื้อมาให้ยายมองก็เลยว่ามันบ่จำเป็นเนาะของพวกนี้คือมีอันใดก็ใช้อันนั้น
Very tender, very tender. Bread is so fresh, everything's so fresh. Wow. Wow.
กินไปคุยไปพ่อใหญ่มีความสุขหลาย อันเข้ามาในร้านนี่ก็ มีสองเฒ่าหลงเข้ามาสองคนเลยจ้ะพี่น้องเพราะว่าที่นั่งเต็มโต๊ะรอบๆในร้านนี่ก็คือมีแต่นักเรียนทั้งนั้นจ้ะพี่น้องสงสัยเป็นร้านที่เด็กน้อยวัยรุ่นเขามักเนาะ เราก็มีความสุขในการนั่งกินจ้ะพี่น้อง หลังจากที่เฮากินแล้วเรียบร้อยเฮาก็สิเตรียมโตกลับบ้านเนาะเพราะว่า ก็ถือว่ามาโดนแล้วแล้วก็ได้กระเป๋ารองเท้าได้ผ้าขนหนูของที่ถูกใจ สิ่งที่เราดีใจที่สุดคือยายมองได้ซื้อกระเป๋าให้ยายมองแหน่ เพราะว่าเวลาไปตลาดหรือไปนั่นไปนี่ เราก็สิเห็นยายมองซื้อแต่ของใช้ลาวเนาะ บ่ว่าสิเป็นเสื้อผ้าที่ลาวใส่นี่จ้ะพี่น้อง เสื้อผ้าที่ลาวใส่นี่ ลาวดีใจ ดีใจ ลาวว่า โอ้ย ยายมองมันเบา มันใส่ม่วนเนาะ โตละ 50 บาทจ้ะพี่น้อง บางโตก็สามโต 100 แต่ว่ามันเป็นเสื้อผ้าที่มือสองเนาะ นั่นล่ะ แต่ว่ามันยังใหม่อยู่
So much stuff. So much stuff.
Go home.
Okay.
กันทรลักษ์ซิตี้
So far.